สวัสดีไอ้เต้าทองฟู สวัสดีไอ้เต้าทองฟู ฟองฟู โอ้ ไม่ได้อาบน้ำนานเลย ฟัว เลียอยู่นั่นแหละ ที่นอนประจำของเขานะครับ ก็จะเป็น เก้าอี้ แต่คอมยังไม่ปิดนะนะ คอมก็ยังไม่ปิดนะครับ แต่ว่าโดนยึดที่ไปเรียบร้อยแล้ว ฟูฟู ทองฟู ก่อนจะนอน นางก็ต้องทำความสะอาดขน แมวน่าจะเป็นแบบนี้กันทุกตัวนะครับ คิดว่านะ ก่อนนอนก่อนอะไรก็ทำความสะอาดขนไป จริงๆนอนบนเตียงไปแล้วนะรอบหนึ่ง อันนี้คือตื่นมาก็ เปลี่ยนที่นอน แล้วจะนั่งทำงานยังไง บอกก่อนแล้ว ฟัว จ้องจะเลีย ฟัว มองกล้อง ขนเป็นกระตังเลย แมวส้ม อันนี้ตัวเมียนะครับ น้องอายุประมาณห้าปีละ หูพับ ไม่รู้พับไหม แต่มันน่ามึนมากเลยนะ เป็นตัวเมียที่เหมือนตัวผู้ ตัวผู้เนี่ยคือ กลัว แต่ตัวเมียคือมันไม่กลัวอะไรเลย งูก็ไม่กลัว หนูก็ไม่กลัว นกก็ไม่กลัว มันวิ่งตะครุบอย่างเดียว เป็นตัวเมียที่แบบ หยิ่งอ่ะทุกคน ถ้ามันไม่นอนนี่จับมันไม่ได้นะ มันจะร้อง จะโวยวาย แต่ถ้ามันนอนเนี่ย จับมันได้ มองกล้องก่อน ทักทายก่อน ทักทายหน่อยค่ะ ทักทายตองปูมาทักทายค่ะ แล้วนางก็จะนอน ตรงเก้าอี้นี่ อ้วนนะอ้วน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  บางทีก็หมั่นเขี้ยวนะคน กระดิ่งก็เป็นสนิมหมดเลยเลยดำหมดอะ <laughs> อืมโอ้ เกาคางมาเกาคางโอ้เกาคาง อืม บ๊ายบายก่อนนะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะนอนแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้วนะครับ